안녕 สวัสดีครับทุกคน ก่อนหน้านี้โอติ่งได้ป้ายยาเวนดี้นักร้องเสียงสวรรค์แห่งวง Red Velvet กันไปแล้ว วันนี้โอติ่งจะมาป้ายยา Joy Red Velvet Sexy Dynamite ของ ลัฟวี่ ซึ่งถ้าหากจะพูดถึงศิลปินไอดอลนักร้อง นักแสดงที่มีความสามารถและครบเครื่องในวงการ K-pop เกาหลีในยุคนี้ หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของ Joy Red Velvet อยู่อย่างแน่นอน ล่าสุด เอส เอ็ม Entertainment มีการประกาศว่า JOY จะเดบิวต์เดี่ยวใน Joy's Special Album ในชื่อ อันยอง โดยจะปล่อยอัลบั้มในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วยเพลง cover remake ทั้งหมด หก เพลง ซึ่งเป็นเพลงในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงปี สองพัน โดยจอยได้ปล่อยเพลง Je t'aime ที่ปล่อยออกมาก่อนในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ซึ่งเป็นเพลงที่รีเมคจากเพลงชื่อเดียวกัน โดยศิลปินหญิง Hey ที่ปล่อยออกมาเมื่อปี สองพันหนึ่ง และยังมีเพลง B-side Day by Day เพลงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่รีเมคจากศิลปินดูโอหญิง As One ส่วนในการรีเมคเพลงอัลบั้มอันยอง จะมีเพลงของรุ่นพี่พัคเฮคยองในเพลง Hello ที่ใช้เป็นชื่ออัลบั้มด้วย อย่าลืมไปสตรีมเพลงและรับชมมิวสิกวิดีโอกันนะครับ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ จอย หรือพักซูยอง เกิดเมื่อวันที่ สาม กันยายน หนึ่งเก้าเก้าหก ที่เกาะเชจู ประเทศเกาหลีใต้ ก่อนที่ครอบครัวของเธอได้ย้ายบ้านไปอยู่ที่เขตโทบงในโซล เธอมีน้องสาวสองคน โดยเธอเป็นพี่สาวคนโตของบ้าน เมื่อตอนเป็นเด็ก เธอได้รับการบอกจากผู้ใหญ่ว่าให้เข้าร่วมประกวดมิสโคเรีย เนื่องจากเธอสวยมาก จึงเป็นแรงบันดาลใจให้เธอฝึกฝนเพื่อเข้าร่วมการประกวดนั่นเอง ตอนที่จอยยังไม่ได้เดบิวต์ จอยมีหุ่นที่อวบนิดหน่อย ดังนั้นจอยจึงมีชื่อเล่นว่าตุงตุงงี จอยมีความสนใจในเพลง Modern Trot และในช่วงที่เธอกำลังเรียนอยู่ มีงานเทศกาลของโรงเรียน เธอได้รับคำชมจากการร้องเพลง Flying Duck ของวงร็อกเกาหลี Cherry Filter ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธออยากเป็นนักร้อง ต่อมา จอยผ่านการออดิชั่นกับ เอส เอ็ม Entertainment ใน เอส เอ็ม Global Audition in Seoul เมื่อปี สองพันสิบสอง เธอได้รับการฝึกฝนเป็นเวลา สอง ปี ในช่วงเวลานั้นครูฝึกร้องได้ให้ชื่อ stage name ของเธอว่า จอย จอยยังเคยพูดถึงตอนที่เจอกับไอรีนครั้งแรก จอยตกใจมาก เพราะตั้งแต่เด็กเธอคิดว่าตัวเองสวยที่สุด คนแถวบ้านก็บอกว่าจอยสวย แต่พอได้เข้ามาใน เอส เอ็ม เธอก็ได้เจอแต่คนสวยๆน่ารัก และแล้วในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันสิบสี่ จอยได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการ ในฐานะสมาชิกคนที่สี่ของ Red Velvet และเป็นมักเน่น้องเล็กของวง เดบิวต์ด้วยอายุ สิบแปด ปี โดยเธอเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่ไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์ Pre-Debut ของ เอส เอ็ม Rookies จอยมาในลุคย้อมปลายผมสีเขียว และเดบิวต์ด้วยซิงเกิล Happiness จุดเด่นของฉันคือตา แต่ในเพลงเปิดตัวของเรา Happiness ฉันได้รับเลือกให้เป็นแบบในริมฝีปาก ซึ่งปรากฏในช่วงเริ่มต้นของเพลง ดังนั้นฉันคิดว่าบางทีริมฝีปากอาจจะเป็นจุดเด่นของฉัน JOY กล่าว เธอเริ่มฉายแววความเซ็กซี่ใน Special Stage ส่งท้ายปี สองพันสิบสี่ เอ็ม บี ซี Music Festival เธอได้ cover เพลง Coming of Age Ceremony ของพักจียุน ร่วมกับชานมี เอ โอ เอ และฮายอง เอพิง ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบห้า เธอจบการศึกษาจาก School of Performing Arts Seoul ในสาขา Practical Music เธอจบการศึกษารุ่นเดียวกับโอฮายอง เอพิง และเพื่อนสนิทของเธอ เยริน จากวง G-Friend ก่อนที่ต่อมาวง Red Velvet มีการเพิ่มสมาชิกคนที่ ห้า ซึ่งก็คือเยริ น้องเล็กคนใหม่ที่อายุห่างกับเธอเกือบ สาม ปีนั่นเอง ทั้งคู่ได้มาเป็นมักเน่ลายสุดน่ารัก รวมถึงเป็น roommate กันอีกด้วย พวกเธอปล่อยมินิอัลบั้มแรก Ice Cream Cake โดยสมาชิก ห้า คน หลังจากนั้นวง Red Velvet ก็ปล่อยเพลงดังปังไม่หยุดมาเรื่อยๆ ทั้งมินิอัลบั้ม สตูดิโออัลบั้ม อัลบั้มเต็ม Red Velvet ได้สร้างชื่อเสียงเป็นหนึ่งในศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเกาหลีใต้ ที่จัดอันดับโดย Forbes Korea Power Celebrity ในปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า และได้รับความนิยมระดับโลกจาก Billboard พวกเธอเป็นหนึ่งในศิลปินที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในกลุ่ม K-pop ทั่วโลก เชื่อว่าแฟนๆ Red Velvet Level Up Lovey น้องเค้กหรืออะไรก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าคนที่รัก Red Velvet ทุกคนก็น่าจะรู้จักกับเพลงของพวกเธอกันอยู่แล้ว โดยส่วนตัวแล้วโอติงอยากให้ทุกคนไปฟังเพลง B-Side และเพลงประกอบซีรีส์ เพลงดีทุกเพลงเลย เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยฟัง ลองไปหาฟังกันดูนะครับ กลับมาที่เรื่องของ JOY กันต่อ ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบห้า JOY เริ่มทำกิจกรรมเดี่ยวครั้งแรกของเธอ ผ่านรายการโทรทัศน์ช่อง เอ็ม บี ซี ในรายการ We Got Married ซีซั่นที่ สี่ ซึ่งเธอได้จับคู่กับยุคซองแจ สมาชิกวง บี ทู บี We Got Married เป็นรายการ Reality Variety Show ที่จะจับคู่คนดัง มาแสดงแซงทำเป็นคู่แต่งงาน และทำภารกิจท้าทายต่างๆด้วยกัน ในการเข้าร่วมรายการนี้เอง ส่งผลให้เธอได้รับรางวัล New Star Award และ Best Couple Award จากงาน สองพันสิบห้า เอ็ม บี ซี Entertainment Awards และ JOY ยังได้ปล่อยเพลงคู่กับยุคซองแจในชื่อ Young Love ในเดือนเมษายน สองพันสิบหก ซึ่งเพลงนี้ JOY เป็นคนแต่งเพลงอีกด้วย
손잡고 천천히 가자.
คู่รัก ปิ้ว ซึงจอย กลายเป็นที่รู้จักกันในฐานะคู่รักที่มีตอนออกอากาศยาวนานที่สุด และเป็นที่นิยมมากที่สุดคู่หนึ่งในประวัติศาสตร์ของรายการอีกด้วย ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบหก JOY ได้ปล่อยเพลง Collaboration กับอิมซึนอง ในเพลงชื่อ Always in My Heart เพลงนี้ขึ้นอันดับหนึ่งในหลายๆชาร์ต และอันดับที่ สิบ ใน Gaon Digital Chart ในเดือนธันวาคม สองพันสิบหก JOY ยังได้ร้องเพลง First Christmas ร่วมกับโดยอง เอ็น ซี ที ใน Special Stage ของอินกิกาโยอีกด้วย และ JOY ยังได้แสดง Special Stage Hot Summer Special เพลง Touch My Body ในรายการ Music Bank ร่วมกับ โมโม Twice ซึงยอน ซี แอล ซี ยูจู จีเฟรน เข้าสู่ปี สองพันสิบเจ็ด JOY ได้เดบิวต์การแสดงในฐานะนักแสดงนำหญิงในซีรีส์เกี่ยวกับดนตรีและเพลงเรื่อง The Liar and His Lover ของช่อง ที วี เอ็น ซึ่งเป็นผลงานการดัดแปลงจากมังงะยอดนิยมของญี่ปุ่นเรื่องคาโนโจวะ อุโซโอะไอชิสุกิเตรุ เรื่องนี้ JOY ได้รับบทเป็นยุนโซริม นักเรียนมัธยมปลายวัย สิบเก้า ปี ที่มีเสียงร้องพรสวรรค์ เธอได้รับการทาบทามจาก ซี อี โอ เพลงและก่อตั้งวง Much and Co กับเพื่อนในวัยเด็กสองคนของเธอ หนึ่งในนั้นมีทรงขังด้วยนะ พ่อแม่ของโซริมเสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเด็ก และตอนนี้เธออาศัยอยู่กับคุณยาย ซึ่งเปิดร้านชื่อ ผักผลไม้สุขใจ โซริมช่วยคุณยายของเธอ ด้วยการส่งผักผลไม้ให้กับลูกค้า และวันหนึ่งบังเอิญได้พบและตกหลุมรักกับฮันกยุน พระเอกของเรื่องตั้งแต่แรกพบ เธอพยายามจะทำความรู้จักกับเขา และใช้เสียงเพลงที่เธอรักมาทำให้ผู้ชายที่เธอชอบสนใจ เรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้ เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับดนตรี จึงเป็นอีกเรื่องที่เพลงประกอบซีรีส์เพราะมากๆ เราจะได้เห็น JOY ร้องเพลงประกอบซีรีส์สุดเพราะหลายเพลงเลย ไม่ว่าจะเป็น Your Wuya I'm Okay Your Days Shiny Boy Waiting for You และ The Way to Me รวมถึงฉากร้องเพลงในห้องเรียนเป็นอะไรที่ดีมากๆ สำหรับการแสดงของเธอในฐานะนักแสดงนำ JOY ได้รับรางวัล Newcomer Award จาก Osen Cable ที วี Award ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเจ็ด JOY ได้เข้าร่วมการประกวดร้องเพลง King of Mask Singer ภายใต้หน้ากากบันดาบี ต่อมาในปี สองพันสิบแปด JOY ได้ทำหน้าที่พิธีกรหลักครั้งแรกในรายการ Sugar Man ร่วมกับยูแจซอก ยูฮียอล และพักนาแร และต่อมา JOY ได้รับงานแสดงอีกครั้งในบทนำร่วมกับอูโดฮวาน คิมมินแจ และมุนกายอง ในซีรีส์เรื่อง Tempted ซีรีส์เมโลดราม่าที่อิงมาจากนวนิยายฝรั่งเศสเรื่อง Les Liaisons Dangereuses เรื่องราวของเพื่อนสนิทสามคนที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กประกอบไปด้วยชเวซูจี ประธานนักเรียนสาว ควอนชียอน ผู้สืบทอดของ เจ เค Group และหนุ่มคาสโนวา อีเซจู จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเริ่มจากอีกียอง แฟนหนุ่มของซูจี ทำให้เธอและแม่ต้องอับอาย เพราะพยายามใช้เขาเพื่อไต่เต้าสถานะทางสังคม ทั้งคู่จึงเลิกกัน ต่อมาแม่ของซูจีและพ่อของชีฮยอนประกาศหมั้นกัน ทั้งสามคนจึงทำการวางแผนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เมื่อซูจีรู้ว่าอึนแทฮี นักศึกษาสาวที่ไม่เชื่อในเรื่องของความรักจากเรื่องราวของพ่อแม่ของเธอ ซึ่งเป็นรักแรกของกีฮยอง เธอจึงขอให้ชีฮยอนไปจีบแทฮี และจัดการเธอด้วยการหักอกเป็นการแก้แค้น เพื่อพิสูจน์ความภักดีที่มีต่อซูจี หลังจากจบเรื่องนี้ เขาทั้งคู่ก็จะแต่งงานกัน แต่แล้วทุกอย่างก็ไม่เป็นไปตามแผน เมื่อชีฮยอนและแทฮี ต่างเริ่มตกหลุมรักกัน ทำให้มิตรภาพของพวกเขาทั้งสามเริ่มสั่นคลอน เรื่องราวดราม่าสุดวุ่นวายสุดน้ำเน่าอย่างกับละครช่องเจ็ดจะจบอย่างไร ไปหารับชมกันได้นะครับ และเรื่องนี้JOYยังได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยในเพลง โอ เอ็ม จี ต่อมาในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบแปด JOY ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกรายการวาไรตี้โชว์ Pajama Friends ร่วมกับซงจีฮโย จางยุนจู และเฉิงเซียว วูจูซอนยอ ต่อมาในเดือนตุลาคม สองพันสิบแปด JOY ได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง The Ghost Detective ในเพลง Dream Me ร่วมกับมาร์คลี เช่นเคย JOY ส่งท้ายปี สองพันสิบแปด กับ Special Stage ในงาน เค บี เอส Song Festival ในคอนเซปต์เซ็กซี่ผ่านเพลง Hush ของ Miss A โดยเธอแสดงร่วมกับจือวี Twice ยอนอู โมโมแลน มิจู Lovelyz โซวอน G Friend และ จีโฮ Oh My Girl ต่อมาในปี สองพันสิบเก้า JOY ได้รับเลือกเป็นพิธีกรร่วมกับจองยุนจูอีกครั้ง ในรายการ Get It Beauty สองพันสิบเก้า ร่วมกับเยอิน Lovelyz และไอรีนคิม และในเดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า JOY ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของรายการเรียลิตี้เกี่ยวกับกีฬาบาสเกตบอล Handsome Tigers รายการที่จะให้ดารานักแสดงที่ชื่นชอบและมีความสามารถในการเล่นบาสเกตบอล มารวมทีมกันเพื่อแข่งขันบาสเกตบอลในลีกสมัครเล่น โดยจะมีผู้จัดการทีมนำมาโดย โซจางหุน ส่วนนักกีฬาก็จะนำมาโดย อีซางยุน และชาอึนอู และ JOY รับหน้าที่ผู้จัดการทั่วไปของทีม จากผลตอบรับที่ดีใน สอง รายการนี้ทำให้ JOY ได้รับรางวัล Best Female Variety Idol Award ในงาน Brand Customer Loyalty Awards และเช่นเคยกับงานส่งท้ายปี ใน สองพันสิบเก้า เค บี เอส Song Festival JOY ได้ทำการแสดง Special Stage กับเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียน เอส โอ พี เอ โอฮายอง เอพิง และเยริน จีเฟรน ทั้ง สาม คนโชว์เพลง Mister Mister ของซนยอชีเด เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบ JOY ได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์อีกครั้งในเพลง Introduce Me a Good Person ในซีรีส์หมอสุดอบอุ่นหัวใจ Hospital Playlist เพลงนี้ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งในหลาย ๆ ชาร์ต และยังขึ้นไปถึงอันดับ ห้า ใน Billboard Korea's K-pop Hot ร้อย Chart อันดับ หก ใน Gaon Digital Chart และเพลงนี้ได้เข้าชิงรางวัลเพลงประกอบซีรีส์ยอดเยี่ยมจากหลายสำนัก แม้จะชวดรางวัล แต่เพลงนี้จะอยู่อันดับหนึ่งในชาร์ตของโอติ่งอย่างแน่นอน เฉียบ ในช่วงเมษายน สองพันยี่สิบ JOY ยังได้เข้าร่วมกับศิลปินชื่อดังของเกาหลีในโครงการ Evergreen Tree เพื่อสนับสนุนผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาด สวยและใจบุญจริงๆ น้อง JOY ต่อมาในเดือนพฤษภาคม JOY ได้ไปร่วมร้องเพลงกับ Crush ในเพลง Mayday เพลงนี้ยังฮิตติดชาร์ตหลายๆ แพลตฟอร์มในเกาหลีอีกด้วย แม้วง Red Velvet จะยังไม่คัมแบ็ก แต่ JOY และคนอื่นๆ ก็ยังมีงานเดี่ยวและงานทั้งวง โดยไอรีนและซึนกิ ได้ปล่อยเพลงใน sub-unit Red Velvet Irene and Seulgi ไปพากย์เสียงในแอนิเมชัน Trolls World Tour เอส เอ็ม Station Single Cover เพลง Milky Way ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของโบอา และในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ JOY ยังได้ปล่อยคลิป cover เพลง Look at Me ของ Josh ร่วมกับพักมุนชี ซึ่งปัจจุบันคลิปนี้มียอดวิวกว่า สาม ล้านวิว รวมถึงเพลงประกอบซีรีส์ Startup ในเพลง Future เป็นต้น ทั้งนี้สาเหตุหลักน่าจะมาจากการที่เวนดี้ประสบอุบัติเหตุที่ต้องพักรักษาตัว จึงยังไม่มีการคัมแบ็ก ต้องบอกเลยครับว่า JOY นั้นถือเป็นนักร้องที่มากความสามารถจริงๆ ไม่ว่าจะออกเพลงไหนมาก็เพราะสุดๆ หรือการไปออกรายการเพลงต่างๆ แล้ว cover เพลงก็เพราะทุกเพลง ไม่ว่าจะเป็นรายการ Immortal Song You Hear Your Sketchbook ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอได้ปล่อยเพลง Why Isn't Love Always Easy ซึ่งเป็นเพลง Original Soundtrack ของเว็บตูนเรื่อง Romance หนึ่งศูนย์หนึ่ง ต่อมาเธอได้รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี ในงานเปิดตัว Wendy Solo Debut Album Like Water เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่ล่าสุด เอส เอ็ม Entertainment จะมีการประกาศว่า JOY จะเดบิวต์เดี่ยวใน Joy Special Album อันยอง โดยจะปล่อยอัลบั้มในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วยเพลง cover remake ทั้งหมด หก เพลง ซึ่งเป็นเพลงในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง สองพัน โดย JOY ได้ปล่อยเพลง Je t'aime ที่ปล่อยออกมาก่อนแล้วในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม และยังมีเพลง B-side Day by Day รีเมคจากศิลปินดูโอหญิง เอส วัน ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า รวมถึงเพลง If Only ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงรีเมคของซองซีคยองที่ได้ปล่อยออกมาเมื่อปี สองพันสอง โดยจะรีเมคเป็นเวอร์ชันดูโอชายหญิง โดยได้พอลคิมมา featuring ด้วย ส่วนในการรีเมคเพลงอัลบั้มอันยอง จะมีเพลงของรุ่นพี่พัคเฮคยองในเพลง Hello ที่ใช้เป็นชื่ออัลบั้มด้วย อย่าลืมไป stream เพลงและรับชมมิวสิกวิดีโอของ JOY กันนะครับ ในส่วนของช่องทางการติดตาม เราสามารถติดตามเธอได้ทาง Instagram underscore I'm your underscore joy ซึ่งปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า สิบเอ็ด ล้าน followers เราจะได้เห็นรูปสวยๆจาก JOY เจ้าของฉายา ราชินีเซลกาหรือเซลกาควีน เพราะ JOY มักจะทำการเซลกาทุกวัน สมกับที่เป็นเซ็กซี่ไดนาไมต์ของรับวี่จริงๆ และ JOY ยังได้เปิด ไอ จี ให้น้องแฮทนิม น้องหมาตัวโปรดของเธอในชื่อแฮทนิมี JOY ยังได้พูดถึงศิลปินรุ่นน้องที่ประทับใจ ในรายการของพักมยองซู JOY บอกว่า เธอชอบเพลงของวงอิจจี้ และก็มองว่าวงอิจจี้กับสเตซีดูสวยและก็น่ารักมาก และ JOY ยังมีลุ้น comeback งานแสดงในรอบ สาม ปี ตอนนี้กำลังพิจารณารับบทนำในเรื่อง Only One Person ทางช่อง เจ ที บี ซี รอข่าวการตอบรับอย่างเป็นทางการกันได้เลย เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของ Joy Red Velvet Sexy Dynamite ของ Lovey ชอบอะไรในตัวเธอกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเรา และอย่าลืมกด Subscribe ช่องโอติ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง
있다고 먼 길 떠나려는 사람에게 말했으면.